สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ปลาจาระเม็ดนะคะ ตัวนี้ครึ่งกิโลนะคะ ทุกคน Paula จะมาทำทอดเกลือนะคะ ทุกคน ปลาจาระเม็ดทอดเกลือก็จะใช้เกลือชมพู อันนี้ Paula ล้างนะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว Paula ซื้อมาทอดครั้งหนึ่งแล้วมันอร่อยมากติดใจก็เลยงวดนี้ไปซื้อมาอีกนะคะ ทุกคนนะเนี่ย มาทอด อีกรอบเขาจะมันเนื้อเขามันมากเลยทุกคนนะคะ ไม่ต้องปรุงเลยมากมายก็จะมีขนมนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะทุกคน ใส่เข้าไปในพุงเขาด้วยนะคะ ก็ลูบให้เขาทั่วกันนิดนึงนะคะ งวดก่อน Paula ทอดน้ำปลางวดนี้จะทอดเกลือนะคะ ทอดน้ำปลาเขากลิ่นแรงนะคะเหม็นทั่วบ้านเลย วันนี้ก็จะมาทอดเกลืออ่อนๆนะคะ ทุกคน เนี่ยแค่นี้เรียบร้อยแล้วก็ไปลงมือทอดกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ ก็เตรียมใส่ปลาเลยค่ะทุกคน ทอดไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนข้างบนก็ โรยน้ำมันขึ้นไปใส่เขานะคะ เวลากลับด้านนะคะ เขาก็จะไม่ติดกระทะ แต่ที่จริงก็ไม่ติดกระทะแล้วแหละค่ะ เป็นเทฟลอนเนาะ พักนี้ Paula ก็กินแต่ปลานะคะ <laughs> เบื่ออาหารค่ะทุกคน ไม่ค่อยอยากอะไร ทานปลาทานได้เยอะ ทานได้อยู่เรื่อย หาปลาชนิดต่างๆนะคะมาทำทานนะคะ จะเริ่มสุกแล้วนะคะ Paula ก็จะกลับด้านนะคะ ใส่ตัวช่วย กำลังดีเลยค่ะ กดหางเขาลงให้โดนน้ำมันนะคะ ปลาจาระเม็ดทอดเกลือนะคะทุกคน วันนี้กับเมนูง่ายๆนะคะ ปลาทอดเกลือค่ะ ปลาทะเลทอดเกลือค่ะ